โอ้ยสินอนละพี่น้องอาบน้ำเสร็จก่อนสินอนนี่มาตอบข้อความก่อนนี่ตอบข้อความแฟนคลับก่อน มีแฟนคลับเขียนข้อความเป็นห่วงเพิ่นฮักเพิ่นเป็นห่วงยายชมเพิ่นก็เลยเขียนข้อความมานี่5 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย5 ทุ่มแล้วตัวนี้อัน ยายเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นนะ ระวังนะปล่อยให้อ้วน เดี๋ยวผัวจะทิ้งนะเพิ่นน่ะโอ้ย บอกไปทั่วทีปหลายสูตรแต่ถ้าคนจ่อยๆผู้จบผู้งามผัวก็ถิ่ม แล้วสิมาห่วงอย่างความอ้วนผัวสิบ่ถิ่ม มันอยู่ที่บุญวาสนาดอกสิอ้วนสิจ้อยสิผมสิผู้จบผู้งามผู้ขี้ฮ้ายผู้จังไหนนั่นน่ะผัวจะถิ่มนั่นน่ะมันอยู่ที่วาสนาบ่เกี่ยวกับความอ้วนความผอมความสวยความงามมันเกี่ยวกับวาสนา เออ มันบ่ถิ่มยายชมดอกมันบ่กล้าถิ่มยายชมดอก สิบอกให้เพราะหยังบ่ เพราะว่าบ้านน่ะมันเป็นชื่อของยายชม คันถิ่มยายชมแล้วผัวยายชมสิไปอยู่หม้องใดล่ะ หึมันสิไปอยู่หม้องใด เพราะว่าบ้านนี่มันโอนไปให้ชื่อยายชมแล้วเนี่ยโอ้ยกูละงึดละเนาะข้อความคอมเมนต์บ่ต้องมาเป็นห่วงยายชมเป็นห่วงเจ้าของนั่นล่ะ มันผัวถิ่มยายชมก็บ่กลัวเด้เพราะว่าหยังบ่ ใบขับขี่ขับรถก็เป็นใบขับขี่ก็มีแล้วรถก็มีแล้ว บ้านเฮียนก็มีแล้วอยู่ออสเตรเลีย เป็นคนออสเตรเลียแล้ว ฉันซื้อสองสัญชาติเนี่ยสัญชาติบ่แม่นสัญชาติหมาเด้บ่แม่นสัญชาติหมากับสัญชาติคนเด้สัญชาติออสเตรเลียกับสัญชาติไทยฉันซื้อสองสัญชาติแล้วฉันสิไปย่านหยังเออผัวสิมาถิ่มลองมันถิ่มมึงติล่ะปฏิเธอ <laughs> บ่ย่านเด้คันย่านมึงมาฮอดปานนี้เด้คันย่านผัวถิ่ม เออสิบอกให้สมัยก่อนพ่อกับพ่อใหญ่น่ะทุกข์ยากปากเปียกมันก็ยังเอายายชมเลย มาซุมื้อนี้มันประเคนให้ซุอย่างมันสิกล้าถิ่มติ เอ้ยฝรั่งนี่เขาลงทุนเราก็บ่ถิ่มดอกเพราะว่าผู้หญิงดีไงฉันเป็นคนดีผัวฉันไม่ทิ้งผัวฉันไม่ละไม่อะไรไม่ละก็หมายถึงว่าไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ขว้างไม่แต่ฉันดูแลเพราะฉันเป็นคนดีเข้าใจป่ะเออ เข้าใจป่ะฉันเป็นคนดีฉันไม่ใช่เป็นคนซ้อล่อแซ่แล่ฉันไม่ใช่เป็นคนหีเขียว ฉันว่าเป็นคนหีเขียวฉันเป็นคนดีถึงฉันจะเป็นคนผู้อ้วนบ่ผู้จบบ่ผู้งามแต่ฉันเป็นคนดีเข้าใจบ่ ฉันบ่ย่านนี่ผัวถิ่มยายชมบ่ย่านผัวถิ่มก็มันอยากถิ่มมันถิ่มไปโลด เฮียนก็เป็นชื่อฉัน ฉันเป็นคนออสเตรเลียแล้วใบขับขี่ก็มีแล้วฉันขี่รถเป็นฉันไปใส่คนเดียวก็ได้ บ่ฉันบ่ย่านบ่ เลิศสมันเป็นขนาดฉันแก่เงี้ยฉันยังได้ใบขับขี่ออสเตรเลียได้เลย ไปสอบใบขับขี่ได้เลยภาษาอังกฤษทั้งนั้น เออใบขับขี่รถอะนะ ขนาดฉันแก่แล้วนะอายุ54แล้วนะเธอเนี่ยเห็นไหม ถึงฉันอ้วนนะ ฉันก็ภูมิใจ ผัวรักผัวหลงนี่ เสื้อในก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ย กูละงึดละงอ อาบน้ำสินอน เวลานอนบ่ต้องใส่เสื้อใน เพราะหยังบ่ มันนอนหลับสบาย บ่ต้องมาเป็นห่วงชีวิตยายชมดอก ว่าผัวสิถิ่มยายชมนั่นบ่มีทาง บ่มีทางว่าผัวสิถิ่มยายชมแล้วยายชมก็บ่ถิ่มผัวดอก เพราะว่าเรารักกันไง เราเป็นคู่สร้างคู่สม เราเป็นคู่รักกันที่ดีแบบคู่สร้างคู่สม เข้าใจไหม คู่สร้างคู่สม เรารักกัน รักกัน เพลงหยังก็ เรารักกันชอบกัน <laughs> ร้องบ่ได้ <laughs> จำชื่อเพลงบ่ได้ เขาเป็นคู่สร้างคู่สม เทวบุตรเทวดาเขาเอามาประสบกัน พ่อใหญ่ก็เป็นพ่อฮ้าง ยายชมก็เป็นแม่ฮ้าง เห็นบ่ บัดเมียพ่อใหญ่ตาย ผัวยายชมตาย ผัวคนไทยตาย ตายเดือนเดียวกัน พ.ศ. เดียวกัน เดือนเดียวกัน แต่คนละมื้อ ข้อยละงึดละงอ พ.ศ. เดียวกัน เดือนเดียวกัน แต่คนละมื้อ ข้อยละงึด ผัวยายชมตาย ยายชมไปทำงานอันกะหรี่ปั๊บ บัดนี้เมียพ่อใหญ่ตาย พ่อใหญ่ก็ไปเมืองไทย ก็ไปพ้อยายชม ก็พบรักกันที่ภูเก็ต ยายชมก็ทุกข์ยากปากเปียก มีลูกสองคน ทุกข์ ทุกข์อีหลีเด้ บ่แม่นทุกข์ซื่อๆ เด้ ทุกข์ ทุกข์ บัดนี้ผัวยายชมเป็นผู้จัดการธนาคาร ไปเที่ยวเมืองไทย พ้อยายชมก็หลงรักยายชม ถึงยายชมทุกข์ยากปากเปียก บ่มีเงิน บ่มีหยัง เพิ่นก็รับเลี้ยง รับเลี้ยงดูปูเสื่อจนเฒ่าซุมื้อนี้ เพิ่นสิกล้าถิ่มยายชมติ เพิ่นลงทุนมาหลายล้านแล้ว ลงทุนให้ยายชมมาหลายล้านแล้ว คันเพิ่นกล้าถิ่มยายชม เพิ่นก็โง่แล้ววะ เอ้า หนำซ้ำโอนบ้านเป็นชื่อยายชมอีก มันเลิศสะแมนแตน โอนเงินเข้าธนาคารให้ยายชมอีก มันเลิศสะแมนแตนชีวิตยายชมน่ะ